สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาสิพาไป เก็บบักเขือกับบักพริกเอาไว้ ไปเฮ็ดหยังก่อนซุปบักเขือ
ของใคร
เนาะค่ะ ของผู้ใหญ่บ้านแล้ว อยู่นี่เหรอจ๊ะ ของฟรี แฮ่ <laughs> ฮัลโหลเก็บให้เบิด นี่ จะว่าเป็นแมงเบิด บ่มีคนเก็บอะไรก็เลย ว้าวมีแต่เนื้อใหญ่ๆ อันนี้อีกหมากหนึ่ง ขาเฮามาเฝ้าหน้าให้ทุกมือทุกมือ
ก็จะเป็นของเรา
มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเฮาโดยอัตโนมัติละ <laughs> ดูสิคะเพิ่นปลูกทิ่มไว้ซื่อ ดกว่าสันพ่อของผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะ พ่อของผู้ใหญ่บ้านแกเป็นคนมือเย็น เราเป็นคนมือเย็น ปลูกหยังก็งาม ตอนนี้ก็โอ้ หน่วยแตกไปละ
เจ๊อยู่ข้างหลังอ่ะต้นข้างหลังเห็นมันไม่เป็นไงเนี่ย
ไหนอะ
หันหลังอีก ขวามือ
ผู้ใดเอิ่นเฮา
ขวามือเห็นบ่
ใส่
นั่นไง
อ๋อ
จนแม่งเจาะนั่นน่ะ
มันต้องนั่งเบิ่งอ่ะ <laughs> มันบ่ค่อยเห็นนะ
จำตาย ผุดผุดผุดป้าด
อืม ใช่
ไม่หมดไง
คือไปคือไปนี่
เสีย ต้องไป
น้อง
เจต้องไปเคลียร์โอมัน
อื ม
ไปเคลียร์โอมันก่อนสักทีล่ะ
อีห่า เดี๋ยว มันแสบบ่มันฟาวบ่
ที่กันแหละ ตัด คนนี้ง่าย
ปันเฮาไปเก็บกินนั่นนะมีแต่เนื้อขมๆหน่อยๆ
อืม
เฮ้
ที่จำเบล
เฮาบ่เหลียวเบิ่งรอบๆข้างเนาะเฮาแบบ ผุนเฮาบ่ได้ย่างไปหาผุนอยู่
ยากไปหรอก
มันต้องส่องเบิ่งแบบนี้ จากข้างล่างไปถึงกับสวนนั่นบักพริก
ตัวนั้นเป็นอะไร
มีแต่หน่วยแบบแก่แล้วปล่อยมันแก่แล้วเพาะเมล็ดปลูกอีกรอบนึง เดี๋ยวเอาเอาเอาไป มันแก่แล้วล่ะนี่เอาไปตั้งแดดไว้จะเข้าแล้วเพาะเมล็ดปลูกเราพิงหน่วยนั่นใหญ่ปะคะเลย
ไง
นั่นเอาเปิดใบขึ้น
โอ้
เห็นปะ
สวยด้วย
นี่นี่เอาไว้เดี๋ยวไปเพาะเมล็ดปลูก นี่นี่นี่หน่วยบักใหญ่
ก็ไม่เห็นนะ
อยู่บักลึก มันอยู่ข้างล่าง นอนกับเฮาแข่งกันกินเลย มะเขือนี่ก็เลย
ไม่หน่อย
ใส่ อู้มันใหญ่จ้ะผลป้าไปผล เอาไปเขียนคืนน้ำกัน ป้าเบิ่งบักน้ำพี่น้องผลน่ะมันใหญ่มันเน่า สิได้จงไว้เดี๋ยวไปเฮ็ดผลน่ะตากแดดแล้วก็ ลงแรกดีๆนี่งามเลย เพื่อนน่ะบักน้ำ โอ้ หลายๆจนได้ปล่อยถิ่ม
เป็นอย่างเงี้ย
แล้วบ่ได้ โอ้ บักพริกค่ะพี่น้องนี่ ดกแห้งเบิ่งสิเบิ่งเบิ่งสิบ่เป็นตะดกแต่เบิ่งจังสิ เห็นหน่วยอยู่นะคะ ดกหลาย เหี้ย เอาไปซุปให้ผู้ใหญ่บ้านกิน ทางพี่น้องพิงมาทางพี่ดกกว่า อันนั้นบักพริกเนี่ยอ่ะ อันนี้ชี้ฟ้า อันนั้นพริกอะไรเหมือนกันไหม
ขี่ต้องขี่ก็ดงกันเลย
<laughs> ทางผีมันอยู่ ข้างนั้นกระโดดขึ้นกันแต่ว่ามันคือเขียวๆว่ะข้างนี้คือออกเหลืองๆมันถือแดดหลายเตะ เอาพริกแดงนั่น นี่นะคะน้องพิงคนสวย เพิ่นไปเพิ่นไปเสริมสวยมา <laughs> อวบขึ้น มาอยู่น้ำเพียมาอยู่น้ำปันปันประมาณ สี่มือ น้ำหนักขึ้นสามกิโล
ล่าสุดหกสิบไปแล้ว
เฮ็ดกับข้าวให้กิน เฮ็ดซอยกันเฮ็ดเก็บข้าวกินเช้าเที่ยงแลงแล้วก็ดึกอีกรอบ พริกเอาไปหลายๆเลย
จนแข็งห้าต้น
มีหอดต้นบักฮุ่งเด้แต่ว่า ต้นบักฮุ่งบ่รู้ว่าสิเป็นหมากบ่มัน ปลูกที่โพดว่ามันแย่งอาหารกัน นี่ค่ะ ข้างในก็มีเม็ดแดงๆเต็มเลย โอ้นั่นนั่นพี่เขาไปข้างในดอกถ่ายนี่ อึ๊บ มดแดงหลายบ่บุ โอ้โอ้โอ้มดแดงหลายอยู่ เออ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 ลายอยู่ลายอยู่
บ่ไรในควยมันก็คักเลย
โอ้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  ขวยหมดแดงคักๆ
ได้ปะ แค่นั้นแหละ
บักพริกอีกยังน้อยนะ มึงนั่นพี่เก็บไว้เนาะบักเกลือกับบักพริกหายไหมมึงเสียไปให้เมียวะ
เก็บเลยเนี่ย
เอาอุตส่าห์เก็บไว้เทกินมารุ่นไหมขี้ที่ดีวะ เก็บไว้จะเก็บเองโอ้ ปลูกกับปลูกให้ดีเก็บกินเอง <laughs> มีความผิดแล้วสิ มาลอยบักพริกหน้าผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะ ใบบ่มีมีแต่หมาก เห็นเรามันมันไหม มันอย่าเก็บเก็บเก็บไปขาย
อันนี้คือบักเขียเทศเลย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 
แพ็คใส่ถุงไปขายได้บ่ห้องหนองผิงห้องมืออื่น ถุงละห้าบาทนี่ไงไปฝากไม่ลุงขาย
หาได้แต่
สั่งได้ได้
พ่อบ่ได้ปลูกบ่ได้เฮ็ดหยังก็เอาไปขาย
เจ้าของบ่สนใจเอง โทษบ่ได้เด้ เจ้าของจักไปอยู่ไสเนาะ ปลูกบักพริกแค่นี้มาเฝ้าพริกไปเฝ้างัวเนาะ ฝากถึงเจ้าของนะ ฝากยังไงถึงเจ้าของ
เพื่อ
<laughs> ปลูกไว้เพื่อเป็นว่า
ไว้เพื่อ เอาบักกอกกับหัวไปกัน เพื่อ
<laughs> ตีออกงะออก
เยอะเลยแหละไป
ไป
เอาเลยแหละให้สิหมด
โอ้ยให้มันเบิดเนี่ยเน่าถิ่มเต็มอยู่เอาทางนั้นน้ำ จังนี่น้องพิงนี่นี่นี่เอาหน่อยสิมันจะเหี่ยวถิ่มนี่ มันมันเหี่ยวแดดแล้วเอาเลยเก็บเอาทั้งต้นเลย ไอ้อ้วนก็ว่าสนใจ เบิ่งล้นน้ำผืนเต็มเลย อันนี้น้องใส่เบิ่งไกลๆเด้อเบิ่ง ให้ลาวเบิ่ง หมากมันค่ะ พ่นน่ะ จักดกบ่ดกพี่น้อง พ่นน่ะ ล้นถิ่มน้ำผืน โอ้
ให้ได้มาเก็บเด้อ
ถ้าอยากได้มาเก็บเอาเด้อพี่น้อง เฮียนผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดอยู่หน้ามาหาเพิ่น
<laughs> กัมพูชาใส่ใส่
มาหาเพิ่นขอพริกได้เด้อสิเขามาหน้า เพิ่นสิ สำหรับคลิปนี้ พิงพิงกับปันปันต้องลาไปก่อนพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะเด้ออ่ะสามสี่สองหนึ่งอ่ะ
สำหรับคลิปนี้พิงๆกับปันปันต้องขอลาไปก่อนนะคะ